อย่าอย่าโยนเด้อว่าทองเด้อดึงเมียนดึงตรงๆอ่า เอาเอาค่อยๆค่อยๆ เอ๊บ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  เอ๊บโอ้ กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อพี่น้องเด้อเปิดภาพมากะ สิเห็นต้นเปื่อยเนาะ อยู่เฮือนเสาแต้วพี่น้องเนาะอยู่ที่ไม้แหละพี่น้องกำลังสิพากันลงมือเนาะ ตัดอ่าต้น เปื่อยลงมาพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีว่าทางการไฟฟ้าเพิ่นว่า เพิ่นสิมาลงไฟแหละพี่น้องเพิ่นก็ให้ เอาต้นไม้ออกก่อนนะพี่น้องยันมันทับเสาไฟ เนาะหรือว่าสายไฟแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องทาง บ่าวน้อยบ่เพิ่นจะขึ้นมัดเชือกไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เนาะภาพบรรยากาศพี่น้อง อ่ะโอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวเข้าไป อ่าหา ทางหมู่ครูก่อนพี่น้องเอ้ยไป
วันนี้ก็
เนาะสบายดี
ให้ทั้ง
เชือก สบายดีเด้อสบายดี
อ๋อกราบสบายดีสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ
ว่าเจ้าขึ้นก่อนก็ได้เดี๋ยวโยนให้
บ่าวน้อยบ่าวบุญเนาะ
สบายดีพี่น้องสบายดี
อ่าโดยบ่าวไร
วันนี้ก็ให้ทางบ่าวคำเพิ่น
เอ่อสวัสดีบ่าวไรกำลังมาแห้งได้ตอนนี้เนาะ
บ่อะไรมาแห้ง
กำลังมาแฮง
อ๋อแซงทางโค้งเลยเนาะ
โดยโดย เลย
โอ
ต้องขอบมุกขอบ้ใจทั้ง เอฟ ซี เบิดทุกคู่ทุกคนเนาะที่เข้ามา
โดย
ติดตามทางช่องบ่าวไล
อ่าสายเลาะเอ้าบ่แม่น
พาลุย
บ่าวไรพาลุยเนาะโดย
เลย
เปลี่ยนชื่อให้เราเลยได้อาจารย์เอ้ย
เอาเอาเอาโดย
อ่าฝากเด้อบ่าวคำ
หวังว่าเอฟ ซี เพิ่นสิเห็นแล้วว่าเนาะบัดนี้เนาะ
เดี๋ยวบ่ทำสิเป็นมือกล้องให้เด้อ
เห็นเห็น
เลย
เหาะขึ้นแล้วบ่ เหาะขึ้นโลดบ่าวบ่าวน้อย
ขึ้นรถขึ้นรถ
โดดขึ้นแล้วนะบ่เออ
มื้อนี้อาจารย์น้อยอาจารย์น้อยขึ้นต้นไม้แล้วมื้อนี้เนาะเป็น อันยัง
ขึ้นกับบ่ถอดฮอด
เออเป็นแมงมุมบ่มื้อนี้
อันนั้นเนาะ จังหน่อยเพิ่นสิเมินฮะ
ตัวนี้นะคือหมื่นนะ
ขึ้นขึ้นก็เปื่อยครับ
หมื่นได้ไหมนี่นะ
โอ้
เนาะจังหน่อย
ไม่เปื่อยครับเนาะ
เจ้าเจ้าผูกอยู่ปลายมันเลยเด้อเด้อมันจังดึงลงง่าย
บ่ไลพาลุยอยู่ใกล้แถวนี้เอาถ่านเอาไม้เมื่อเฮ็ดถ่านเด้อบ่ไลเด้อ
โอ้ขึ้นไปชั้นตึกสี่ชั้นห้าชั้นบ่ได้ฮะ
โต
เนาะสูงได้
ต้นที่ขึ้นบัดสันคา
อืม อืม
ขึ้นมาไปคาสั้นบ่โอ้ยตายเลยจ้ะ
อืม
เอาขึ้นพระผู้
อืม ขึ้นไปสูงๆบ่ให้บาบุญเพิ่นอันน่ะเสือก
ขึ้นนะ แม่ขึ้น ขึ้นนะเจ้าก็
โยนเสือกให้
นั่งถ่าอยู่เทิงเลย
โอ้ต้นไหน
เออ
เอาเหงาจุดท้ายมันได้จึงลงมา
แม่นนั่งนั่งท่าอยู่เทิงพู้
เป็นตาย้านแท้เนาะ
พี่น้องเนาะ
ฉันบ่ได้เลยเที่ยวขึ้นเที่ยวลงเนาะ
เจ้านั่งถ่ายอยู่เทิงพุ่นแล้วเจ้า
แม่น
ตัดรถบานี่
ปัญหามันค่อยล้านได้
ตัดเลยบ่
ตัดเลย
อืม
ตัดเลยบ่
ตัดเลย
บ่น้อย
บ่ได้นะ
เอาเอา
บ่ได้เอาวีซ่ามา
เด้อครับเด้อได้บ่
ตัดเลยเด้อเนาะ
เชือกเด้อ
ตัดเลยเด้อ
ฮับฮับ โฮบโอ้
โอ้ยโยนมาเลย
เอาไหมเอาไหม
เอาไหม
ขอยังทันเฮ็ดอะไรขอเฮ็ดลิ้นกิน
อ้าว
มาเฮ็ดอะไรแล้วบัดนี้มา
เอาเอา
หุ่นชื่อเด้อ
สิโยนถึงอยู่บ่
โอ้ย
ดีๆเด้อ
เอ็ด
มา
อ่านเนี่ย
โอ
อัน้นี้ไปคนละทิศคนละทาง
พี่พี่มาโยนฝั่งนี้พี่ นี่ฝั่งนี้พี่ว่าอะไร
เนาะ
อ่า
นี่นี่ พอดีจะเอเลยนี่
อ่าอ่า เออเดเรียบร้อยกลับเลย
เอ อเฮ็ดอะไรบาดนี่ เอาผูกทางใดก่อน
เออน้ำเจ้านะ
เอาต้นน้ำเจ้าเนาะ
ว่าเอาตัวนี้ลงก่อนเอาตัวกลางเอาตัวกลางแล้วจังเอาตัวนั้น
หกอยู่หมองมือเจ้ารถมือข้างซ้ายย่ะฮะ
เอาเชือกเนาะต้องใช้เชือกเนาะ
มาย่ำมันลงไปทางสายไฟเพิ่นนะว่าจิต
อืมแม่นเลย
ถึกบอลร้อยได้เนาะ
มัน
เอาเด้อสิทีมลงไปเลย
เอ๊บ
เอ้ยเอ้าแมวนี่
สองต่อ
มันมีสองต่อ
สองต่อ
ต้องได้ต่ออีกได้เนาะจนมันสั่นเลยเนาะญาติ
ก็ถอดเอาว่าบ่าวบุญบ้านนี่
สูงอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ คนบ่เคยขึ้นนี่ขาสั่นย้อนเด้
ตะบี้ไปสั้นขาอยู่ลุ่มขึ้นมาปะขาชัน
อ่า
ลมไปที่
นี่
เอาค่อยเปลี่ยนตัดอะไรแบบนี้
ตัดเลยตัดเลย
อ่า
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเอาตัวนี้ดีกว่า
เอาตัวนั้นบ่
ดึงขึ้น
มันสั่นเนาะตัวนี้เนาะ
ได้นะ
ได้อยู่หรอวะบ่
ต้องต่อสอง
ดูต่อเลยบ่บ่บ่ต่ออย่าเนาะ
มันยาวตัวนี้ยาวกว่ามันบ่
ตัวนี้ยาวกว่ามันเป็นคม
เอาแก้ออกบัดนี้ บ่าวน้อยเป็นลิงมื้อนี้พี่น้องเอ้ยกระโดดพุ่นกระโดดพี่แล้ว
ขับจ้างขึ้นมะพร้าวเด้อพี่น้องเด้อ
ตั้งแต่เดียวกับคนกลุ่มกลุ่มกลุ่มอยู่ทางนั้น
ผมมีไผขับจ้างขึ้นมะพร้าวบ่วันละมื้อ
วันละมื้อดิ
วันละมื้อมื้อละวัน
คนจับกล้อง
อ่า
ไอ้สเตลได้ดึง มาเด้อ
มันมันอันนั้นเดียวเองมันต้นนิดน้อยหนึง
อ๋อเฮ็ดบ้านเจ้าของบ้านนี่
เออ
รักสามบ่
พี่สเตลมาทางนี้
ง่ายเด้อง่ายเด้อ
ลงเด้อเด้อ
ย้ายย้ายไปต้นใหม่ผู้บ่าวน้อย โพ้นย้ายไปต้นนะผู้
หรือว่าหรือว่าสิขี่ลงมาน้ำเลยบ่
ขี่บ่
ขี่ลงมาก็ได้เลยดิ
เอาแบบขี่ลงมาเลยบ่
นี่เขาต้องได้ตั้งกล้องแล้วเนาะ
มาถ่ายอยู่ตัวนี้ก็ได้เนาะ
สวัสดีครับแต้ว โดย มา
ขึ้นมาหาข่อยเด้อ กลับขึ้นมาหาข่อยเด้อ
พี่พี่มาทางนี้พี่ขอบคุณ พี่ เออเออจำนั่นแหละเออ เออ เออ งาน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  นะ เบาเบาเบาสแตลอย่าเพิ่มดึงเอง ให้มันขาดก่อนให้มันเอ็ดมาตึมลงก่อน
เอา
โดย เอิม อ๊บอ๊บ โอ้นั่นเด้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
เอาไม่แก้เชือกโยนขึ้นอีก
คักบ่
แก้เชือกโยนขึ้นไหมวะนี่
เอาต้นไหนก่อนบาดดิต้นนี้บ่
ต้นกลางต้นกลาง
ต้นนี้บ่
เออพี่น้องเอ้ยเนาะ ใครเนี่ยแต่มันมันเป็นลำบ่ใหญ่พี่น้องมันเป็นลำลำน้อยๆเนาะ
เจ้าก็จะพาขึ้นสูงแหละ
เออ พอมันแตกงามันแตกกิ่ง
ข้าวขึ้นสูงตี โยนบ่ได้นะ
ยังบ่ได้บ่
อ่า
อยู่ตึกซีซั่นเนาะว่าน้อย
ปอโต
หัวใจอยากวายบ่
หัวใจก็จะวาย
บ่ได้ค่อยขึ้นจีนเมื่อวานนี้
เออ
มีแหว่งแหว่งวะ
บ่ไล่ขึ้นมาขาบ่สั้นบ่
สั่นขาข่อย
เอา
ฮึบมาเรียบร้อยพี่น้องเนาะ
แต่ว่าอันนี้ทางงานมันออกเบิดเลยเนาะ
ปลูกหวังเจ้านะ
คือว่าอะไร ใส่ก่อนเนอะ
เฮ็ดรอบบาทนี่ เฮ็ดบาทนี่บ่น้อย หรือว่ามันตกลงมาใส่หัวเด้อว่าอะไร เออลี่ลี่อยู่หันแหละเออลี่อยู่หันแหละ นะพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยาวเลยเสือกนี่ก็ได้
เอาไว้
โอ้ฮอดเฮือฮอดเฮือนห้องฮอดเฮือนน้องน้ำพ้นผู้ ลี่ดีๆเด้อ
ถึงเชือก
เออ
ถึงบ่ตอนนั้นถึงบ่
คือสิบ่เถิงน่ะเนาะต้องมีแนวยืนว่าเนาะ
ถึงจากนั้นแน่ตอน
ตื่นเต้นบ่ชาวแต้ว ดึงไม่เนาะ ใครในแต่ต้นมันบ่ใหญ่ มื้อนั้นหัวใจแทบวายแล้วว่ะ
มื้อนั้นมันหนักมันอยากลงสิเด้
แม่น
มันถึงบังคับ
มันถือบังคับ
นี่อันนี้ไม่ได้บังคับตายปานใด
โอ้ฟ้าตะ โอ้บ่ไล่เห็ดอยู่เทิงผู้ใดผู้ อย่าเพิ่มสแตลค่อยๆเออเอาเลยโอ๊บโอ๊บ โอ้ เรียบร้อย สมเชยสมเชย
ลงรถบัด
เอาลงรถตอนนั้นก็ได้
แล้วเจ้าขึ้นมัดเดี๋ยวเจ้าก็ลงมาแบบนี้
เอาบ่ลงก็ได้
นี่ได้ใช่บ่ได้
หรือว่าสิหรือว่าสิลงมา
เจ้า
หรือว่าสิลงมานำบ่
หรือว่าเจ้าสิลงมาทางลัดก็ได้
ลงทางลัด
มันอะไรเดือนดิ มันไหนเดือนขี่ลิฟต์บ่
ลงทาง ลงทางนั้นก็ได้อยู่แล้ว
โดดจ้องเลยบ่
เออ เอานี่ตกมาคือบ่ได้ฮักเนาะ
พอดีแล้วเสียบเลย
ต้องไฟไฟบ่บังดู
บ่ได้ดึงมาพี่แล้ว
อ๋อหนึ่งมาพี่ไหน
เพราะว่ามันมีเสาของเพิ่นนำแน่เนาะ
มันเด้งเอา ฮะ
ดึงมาพี่ใดบ่าวน้อยบ่ได้ไปดึงไปทางนั้นได้
บ่อย่างนี้เนาะ
อืม
มามาคุณมา ตัวขึ้นนี่ผูกไปเลยผูกอยู่นี่บ่ได้ดอกเนาะ บ่ขึ้นขึ้นอีกบ่
เนาะ
ขึ้นปลายมันไปแล้ว
บ่
จึงง่าย
ไป
เอา
ย่านเท่เนาะ
บ่ย่านเนาะค่อยขึ้นมาแล้ว
บอลมัน
บ่ไล่ได้ขึ้นไปนะผมไปตัดอยู่ยอดผม
โอ้โหเนาะ
ตอนเราขึ้นตอนนั้นน่ะมันง่ายกว่ามันมีสามต้นเลย
แม่น ขึ้นไปมันอ่อนเนียบๆเนี่ยก็อยากตกใจได้เหรอเนาะ ใครเนี่ยแต่น้ำหนักเบาน้อยบ่หลาย คันว่าคือเบาบุญขึ้นไปนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เลย
มัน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 สิแบบ แกว่งไปแกว่งมาแล้วฮะ
ตัวนี้
เด้อจัง
ตัวนี้เงี้ยเขาจะเงี้ยเขานี่นะบ่ เงี้ยมองเงี้ยนี่บ่
อ่ามันคือปีนงงง
ตัวไหน
ต้องต้องบอลใหญ่ดูได้เนาะ
งง
ตัวใหญ่นั่น
ตัวไหน
ตัดนี่นะ
แง่บอลใหญ่แล้วแหละ
มันต่ำได้พอดี
แม่น
อืม
เงี้ยเขานี้แล้วนี่
โอ้บ่อะไรดิ
ได้บ่
มองเมอก็ได้ติ
โอ้ยงานนั่นก็ได้
เออนั่นแหละมองเมอนะ
เบิ่งเด้อบ่หน่อย
บ่ต้องขึ้นไปฮอดพุทธพุ่นดอก
อ่า ไอ้โดดจ้องเนี่ย
โอ้ยมันธรรมดาได้
เฮงดกนี่เนาะ
เนาะ
ไม่ปรึกแค่บ่เนาะทางไอ้เตียว
โกยโกยอยู่
คักเนาะ เฮ็ดทานนี่คักเด้นี่
โอ้ยทานคักได้ไหมนี่นะ
โอ้ โอ้ย
ป่วยตัวนั้นน้ำอีกแน่เนาะ
อยู่ในกล้องบ่าวน้อยรอโต
มื้อนี้ยังดีแต่ทาง
โตแห่งน้อย
บ่อน้อยเพิ่นขึ้น
เออ
มัดพี่น้อง
งานนี้ต้อง
งานนี่ต้อง
ยกให้ บ่าวน้อย
ยกให้เบาน้อยเพิ่น
บ่น้อยครับบ่าวไล่สิ
บ่าวไล่สายเลาะเอ้ยบ่าวไล่บ่าวไล่สายลุย
บ่ไรใส่ลุยบ่น้อย
พารุยพารุย
พาลุย
บ่าวไล่พาลุย
ได้
บ่ไล่พาลุย ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วบ่ไล่
สี่พัน
สาวแต๋วรถยิ้มอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ๋อ
เมื่อวานชื่อนี่คือว่าหาหกร้อยหนึ่ง
สี่พันเลย
สี่พันเลย
แม่นแป๊บเดียวหนึ่ง
อ่า
สมุงได้ใช่
สมงยังบ่ขึ้น ยังอยู่ซื่อๆอยู่จะเป็นแนวใดสมง
เลย
สมงบ่ผ่านอยู่จะเป็นแนวใด
สมุงยังบ่ผ่านเนาะเป็นกำลังใจให้
แม่น
เอาเลยบ่
เด้อ
สมงสมงบ่เดินแหมงงคือกันว่ะ
เอาเลยเดี๋ยว
อ่ะบ่ฮู้ว่ามันเป็นจังไดเนาะพี่น้องเอ้ย
เบิ่งมือ
พุ่นแหละ ลายมือไปพุ่นแหละเป็นเดือนพุ่นละ
มามา
เอ
โอ้บ่าวทองชัยเอ้าสบายดี
เราดึงคนเดียวก็ได้นะ
โดย
อะไร อะไร
อืม
ดึงคนเดียวก็ได้ตัวใหญ่อยู่
คุณเนาะเอาสบายดีเด้
อ่ะ
เนอะสบายดี
อ
โดยอ่ะอ่ะ
ไปดีได้คนใต้กะ เดี๋ยวไปทางไหนไปทางไหนสู้ไว้
อันนั้น บ่าวทองเอาเอาสีอันนั่นๆมาทางนี้เออ
มาทางนี้นะ
โดย
มาทางนี้
ยันแบบ
ไม่ลมดอใช่ไหม
สำนี่ บ่เนื้อบ่เรือมือเราอ่ะบ่าวทองว่ะ โอ้ผลแก่เข้ามาพี่น้องเอ้ยผมเนาะ มาซอยกัน บ่าวทอง เด้อ แล้วแต่เอาเข้า เออเอาเด้อชาแตว ชาแตว อืม มาต้นมันใหญ่บ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ดึงสองคนก็ได้โอ้เอาดีๆเด้อยันมันไปทางน่ะเด้อ ยันมันไปทางเสาไฟ อืม
ไปตัดทางนั้นบ่
อ่าร่วมมือร่วมใจพี่น้องเอ้ย
ดึงไว้เด้
โอ้บ่อทองดึงเมียนอย่าอย่าโยนเด้อบ่อทองเด้อดึงเมียนดึงตรงๆอ่า
เดี๋ยวลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
เอาเอาค่อยๆค่อยๆ อ๊บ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  อ๊บอ๊บอ๊บ อ๊บโอ้ อ่ะเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
อาบน้ำไม่ได้หน่อยฮะ ทำไมเคยพาเพื่อนน่ะ
งานงานอึ๊บ อ่ะ โว้
เอาเห็นรักก็
เอาเห็ดลักบ่ มืออาชีพเด้พี่น้องเอ้ย บ่าวไล ครบ อืม โอ้ คัก เอา โอ้ โธ่ สบายหูเลยบัดนี้เนาะ
สว่างหู
สบายหูเลย ไปลงเตาดิก็คักได้นี่เนาะ
ครับสุดยอดเลย
อื
เรียบร้อยโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็
ม โดยเป็นไงตาแต๋ว คักบ่บัดนี้
แปลนแปลนดี
อ่า สะอาดสะอาดแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
อ่า เด้อเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีต่อไปก็มีแต่เก็บอันนี้เนาะสะแต๋วเนาะให้มันอ่าแปลนเนาะ มันสะอาดขึ้นเนาะไปจ้าโอเคพี่น้องไปเลยเด้อสะแต๋วเด้อสบายดีบ่ทุกคนพี่น้องไปแล้ว